เห็นหลายคนออกมาตีโพยตีโพยว่าทำไมส่งอุยกูร์ไปกลับไปประเทศจีนนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นลูกจ๊อกจีนเป็น ภักดีจีนนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดว่าถ้าหากไม่ส่งไปจีนจะส่งไปไหนครับ ส่งไปอเมริกานะครับ เขาก็ไม่รับเหมือนเดิมนะครับ ส่งไปประเทศฮังการีไปประเทศ ตุรกีเขาก็ยังไม่มีการรับนะครับ แล้วก็ตกค้างอยู่ตั้งหลายคนตั้งหลายคนเขาก็ไม่แสดงเจตนาครับ ทีนี้ถ้าหากจะเลี้ยงในเมืองไทยนะครับ เมืองไทยเนี่ยก็ยังเอาตัวไม่รอดใช่ไหมครับ จะมาเลี้ยงคนต่างชาติที่เป็นคนลี้ภัยเข้ามา มันก็ทำไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะมันเรื่องของตอนนี้จีนก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมานะอาจจะเป็นเรื่องของระบอบของการที่อาจจะเป็นเรื่องของความคิดเห็นต่าง แต่ตรงนี้นะครับจีนก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ เป็นทุนนิยมนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีการทำผิด เขาก็คงจะไปเรื่องของการรับโทษในสิ่งที่เป็นพลเมืองของเขาเองนะครับ ซึ่งเราเองเป็นคนกลาง ซึ่งเขาหนีมาก็เป็นคนจีน เป็นคนจีนเหมือนเดิม ถ้าเราจะส่งไปไหนล่ะครับ แล้วจะส่งไปหรือว่าส่งไปบ้านคนที่ออกมาโวยวายประท้วงใช่ไหมครับ อันนี้ก็ขออนุญาตพูดเพราะเห็นในมีพวกที่เป็น ในเขาเรียกว่าเป็นพรรคที่อวยตะวันตกอวยทางต่างๆ ก็มาประณามกันโดยเฉพาะอเมริกาเขาบอกว่า แล้วแต่ก่อนทำไมอเมริกาไม่รับไปอเมริกาล่ะครับ ยุโรปไม่รับเข้าแล้วครับ เห็นแต่อเมริกาไล่อเมริกันไล่คนต่างเชื้อชาติออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็น American first นะครับ แล้วก็เป็นยุโรปก็ไล่ออกมา อันนี้ก็ ทำไมไม่รับไปล่ะครับ เวลาที่ไทยอยู่นะครับ ก็ยังต้องเลี้ยงดูปูเสื่อตรงนั้นเมืองไทยก็ต้องใช้งบประมาณใช่ไหมครับทำไมต้องถึงว่าต้องประณามกันนะครับ ฉะนั้นเอาสมมติว่าไทยส่งอุยกูร์ที่ติดจำอยู่ในเมืองไทย10 กว่าปีเนี่ยไปที่อเมริกา อะไรเกิดขึ้น อเมริกาก็ไม่รับ ส่งไปยุโรป ยุโรปก็ไม่รับ ส่งไปฮังการีนะครับ ฮังการีเขาก็ไม่เห็นจะรับเพราะว่ามันอยู่ตั้งนานนะครับ เขายังไม่แสดงตัวตนท่าทีใช่ไหมครับ แต่เมื่อจีนเขาต้องการตัวนะครับ ต้องการตัวที่จะไปเป็นอยู่อย่างดีนะครับ เพราะจีนตัวนี้ก็มีการพัฒนาเจริญนะครับทำไมถึงโวยวายนะครับทำไมผมยังงงนะครับ แล้วจะให้แบบไหนจะให้เรา ปฏิเสธจีนแล้วก็ส่งไปฮังการีส่งไปประเทศตะวันตก เขาก็ไม่รับนะครับฉะนั้นจีนเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ จีนครับมีอำนาจมีบารมีนะครับ เราก็ต้องส่งไปตามเจ้าของคือเป็นคนจีนนะครับ เป็นพลเมืองของจีนเราต้องส่งไปจีนเหมือนเขมรมาบ้านเรานะครับ ก็ส่งไปที่เขมรคืน พม่ากลับมาบ้านเราก็ต้องไปพม่าคืนนะครับฉะนั้นนะครับถ้าส่งไปประเทศอื่น ซึ่งประเทศอื่นก็ยังไม่รับนะครับ ซึ่งเหมือนที่คุณท่านอาจารย์เรวัตนะครับ ท่านได้พูดถึงว่าถ้าอเมริกาว่าอยากจะส่งจะรับไปทำไมไม่แจ้งแต่แรกว่าให้ไปหารัฐใดรัฐหนึ่งให้นะครับ ให้ บอกว่าให้อุยกูร์ไปอยู่ที่นู่นจะได้ส่งไปนู่นเลยนะครับ แต่ที่ผ่านมาท่านก็ไม่แสดงท่าทีอะไรนะครับ อุยกูร์แบบนี้ แต่คนจีนปัจจุบันนะครับเขาพัฒนาไปมากแล้วนะครับ อุยกูร์จากเดิมเป็นแหล่งที่เป็นเลี้ยงสัตว์ก็เป็นอุตสาหกรรมเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ มีรถไฟความเร็วสูงขึ้น มีเรื่องของตึกรามบ้านช่องอุตสาหกรรมมากมายนะครับ ผมอยากให้พรรคนะครับ บางพรรคที่ชอบอวยนะครับ ต่างตะวันตกนะครับ รับไปนะครับ หรือว่าอันนี้ผมขออนุญาตนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าไป สร้างบรรยากาศว่าไทยจะเป็นศูนย์กลางของการก่อการร้ายการวินาศกรรม เป็นการสร้างบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคนพูดนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าผมชื่นชมท่าน รัฐมนตรีท่านกลาโหมนะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยอวยท่านแต่ที่ผมดูว่าท่านโอเคนะผมว่า แล้วก็ชื่นชมนะครับ อาจารย์ท่านเรวัตแล้วก็ได้ออกมา support ผมเหมือนกันว่าอุยกูร์เป็นคนจีนก็ต้องส่งเป็นจีนเขาเป็นคนเชื้อชาติ เป็นคนไม่ว่าจะเป็นอิสลามในเขตของมณฑลอุยกูร์ซึ่งเป็นชาวเคิร์ดก็จริง แต่ว่าตัวนี้นะครับ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คนจีนกับคนอิสลามก็ยังอยู่กันได้เป็นมิตรเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ในเรื่องของตะวันตกเนี่ยเขาก็ต้องแทรกแซงจีนอยู่แล้วนะครับ จีนทำอะไรก็ผิดนะครับ อย่างเช่น DeepSeek ใช่ไหมครับทำอะไรก็ถือว่าไป Copy ไป ลอกของ ChatGPT ใช่ไหมครับแต่เรื่องของโทรศัพท์ต่างๆหัวเว่ยนะครับ ก็ไปจับเขาก็ไปบล็อกเขาถึงเขาล้มเขาลุกมาใหม่ได้แล้วรถ EV จีนก็ไปขึ้นกำแพงภาษีสินค้าจีนคือมันในการเขาเรียกว่ากีดกันทุกอย่างนะครับมันเป็นสงครามการค้าอย่างชัดเจนนะครับ มันไม่ใช่เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ซึ่งอย่างเช่นตัวนี้นะครับเรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับใช่ไหมครับอย่างเช่นเซเลนสกี้เห็นไหมครับเคยอวยเซเลนสกี้เคยอวยยุโรปตัวนี้ยุโรปก็เอาตัวไม่รอดอเมริกาก็ทรัมป์มาก็เห็นว่าปัญหานี้มันไม่จบแน่ถ้าหากว่าอเมริกาเนี่ยไปช่วยในเรื่องของยูเครนแต่ว่าทรัมป์ก็แบบนี้หักมุมเลยนะครับ ก็คือจะเรียกค่าชดเชยที่อเมริกานะครับ เอาเงินไปช่วยตั้ง300,000นะครับล้านล้านแบบนะครับ300,000 ล้านนะครับแบบนี้นะครับหรือ500,000 ล้านจำไม่ได้แต่ว่ามันก็เป็นการมุมมองว่าไม่มันเลิกนะครับเลิกแล้วนะครับ ก็ถือว่าไทยเนี่ยทำถูกต้องแล้วนะครับ ในการที่จะ ส่งชาวอุยกูร์กลับไปนะครับ ส่งอุยกูร์กลับไปจีนนะครับ ก็คือเหมือนกับเราเคยส่ง นะครับ เคยส่ง สมัยม้งนะครับม้งก็คือ นายพลวังเปาไปที่ลาวกับคณะนะครับเขาก็ไปอยู่ดีกินดีนะครับ ไม่เห็นมีการทำร้ายอะไรนะครับใช่ไหมครับ ก็สมัยนั้นก็มีการคัดค้านนะครับจากหลายฝ่ายนะครับ ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลลุงตู่หรือยุคนั้นก็ส่งไปคืนก็เขาก็อยู่ดีกินดีเขาก็แบ่งที่แบ่งทางให้นะครับ ตัวนี้จีนเนี่ยยิ่งต้องการพัฒนาประเทศเพราะว่าประชากรเขาลดลงใช่ไหมครับจาก1,500 ล้านคนเป็น1,400 กว่าล้านคนเขาก็ต้องการพลเมืองเขานะครับ ต้องการให้เกิดความ สามัคคีความพัฒนาประเทศฉะนั้นนะครับ คนที่อวยว่าอุยกูร์เนี่ยต้องส่งไปยุโรปตะวันตกเขาก็ไม่รับนะครับ เขาไม่แสดงท่าทีเลย แต่เวลาส่งไปเนี่ยเขาก็โวยวายนะครับ ตัวนี้ยิ่ง USAID นะครับ USAID ซึ่งตัวนี้นะครับทรัมป์ก็ตัดหมดแล้วครับ ทั้ง BBC USAID นะครับ นะครับ VOA ต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องของ รัฐเขาเรียกว่ากระบวนการสิทธิ Human Rights นะครับ ก็เงินก็เริ่มร่อยหรอใช่ไหมครับ ก็ทำให้เดือดร้อนกัน ฉะนั้นครับ ก็ถือว่าตัวนี้ก็ควรจะตื่นทันทีนะครับ ไม่ต้องไป อวยนะครับ แบบนี้เขาอย่างไทยอยู่กับจีนอยู่กับฝรั่งนะครับ จีนใกล้บ้านเราใช่ไหมครับเขาเป็นมหาอำนาจซึ่งมีบทบาทมากเลยนะครับ ถ้าจะเอาไว้เฉยๆนะครับ ใครจะเลี้ยงข้าวนะครับ ไม่มีคนเลี้ยงข้าวนะครับ ตัวนี้เราเลี้ยงมา10 กว่าปีแต่ก่อนมันมีเงินจาก USAID usaid นะครับตอนนี้มันหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเราก็ต้องส่งกลับนะครับเพราะว่าจีนเขาต้องการตัวให้ไปพัฒนาไปช่วยกัน อาจจะมีคดีบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากมายนะครับตอนนี้ผมก็เลยมาให้ความเห็นในเรื่องของชาวอุยกูร์นะครับ เห็นมีคนออกคลิปมา อวยว่าจะให้ส่งไปยุโรปนะครับ เขาไม่ส่งนะครับ ก็อยากมาคลิปใครที่ นะครับ ก็เม้นนะครับเข้ามานะครับ เป็นเขาเรียกว่ามีความเห็นอะไรก็ช่วยเม้นเพื่อแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ แล้วก็แสดงความเห็นอย่างสุภาพนะครับผมครับ